นี้นะงานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อรับไว้ โยมขอเป็นแหล่หาปลามา อาตมาภาพไม่เคยร้องนะ วันนี้ก็จะมาซ้อมนะ เพื่อที่จะนำไปแหล่ให้โยมฟังนะโยม ก็เป็นการซ้อมแล้วกัน สำหรับโยมที่ติดตามก็มีนะ ก็มีให้ลูกพระแหล่บ้างก็มี ก็แหล่ให้โยมฟังไปเพลินๆ เออ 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 เอย จะสาธก ยกนิทาน มีในใบลาน พระคัมภีร์ มีตายายนะอยู่สองคนนะ แกจนนะ แกยาก แกมีลูกหลานอยู่หนึ่งคนนะ ถนอมกล่อมเกลี้ยง เฝ้าเลี้ยงลูกมาจนฉันนะ นาสร้างได้ 20 ปี พ่อแม่ทั้งสองต่างก็ปรึกษาก็ว่าอายุลูกยาของเราคนนี้ ก็ถ้วนบรรจบครบบวชพอดี จึงนำลูกนี้ไปบรรพชา จึงนำมาเอาลูกไปฝากนายังวัด เพื่อให้ซ้อมหัดท่องโอกาสา แต่พอถึงวันได้บรรพชาบิดรมารดาก็จึงได้บวชลูกตน เมื่อลูกเป็นพระนา สมณะ สมณัง พ่อแม่ก็หวังแต่เพียงกุศล พ่อแม่ทั้งสองต้องกังวล ทั้งสองคนช่วยกันทำมาสำรับกับข้าวทั้งเช้าและเพลนำไปประเคนให้พระลูกฉัน สู่ธรรมสำรับหากับบริการ ทุกวีวันก็วันละสอง เวลา ฝ่ายลูกชายเมื่อได้นาผนวด ขี้เกียจพำสวดท่อง อุกาสาย ไม่สมใจนึก ได้สึกออกมาได้พัน ระยาอยู่ ไกลบ้านตน นับแต่วัน ได้พัน นารยา ไม่ไป ไม่มาลงเมีย ไม้มา กินน้ำอ้อย มาลืมน้ำตาลกินหมู หมดมันก็เลยไม่ไป ไม่มา ลืมพ่อแม่ ที่แก่เฒ่า มาลืม คุณข้าว พ่อแม่ แล้วนะ คุณโยมที่ฟัง คุณโยมโปรดฟัง ฉันเล่าตอนไหน วันหนึ่งลูกชายไปตกปลา ในหนอง ได้ปลากายกอง มันนักมันนาย โชคดีมีลาภเลยเดินหาบปลามาก็ผ่านบ้าน มารดาก็ตรงที่นา บันได ฝ่ายว่าแม่ กายแก่ ชรา <coughs> อดกุ้งอดปลาหากินนาไม่ไหว เห็นลูกหาบ ปลามาก็แม่นึก ดีใจก็ว่าวันนี้ คงได้ กินแกงปลา <coughs> ขออภัยโยม ลองคนเดียว จึงลองถามไปว่าได้ไหม ไอ้ทิศ ลองถามไป ได้ไหม พอที่ ฝ่ายลูกก็คิดโกหกมารดา ไม่ได้หรอกแม่ มันแย่วันนี้ปูปลา ไม่มีจะกินเบ็ดเลยนาย ฝ่ายแม่จึงถามก็ไปด้วยความสงสัย เอ็งหาบอะไรมาคูหลังคูหน้า ลูกชายจึงตอบไปตามระบอบหมู่สาย ที่ฉันหาบมา มีหอยกับปู พูดจาลามกโกหกมารดาดูสิต่อหน้าต่อตา ยังหลอกแม่สิ้น ในของเป็นปลา ยังบอกเป็นปูกระโถ ไม่เอ็นดูโกหกมารดา จะบอกว่าปลาก็ลือกลัวจะเปลือง จึงได้หาเรื่องกล่าวคำมุงสาย บอกว่าเป็นปูนั้นไม่เอ็นดู มารดาก็พ้นกรรมนั้นนาย จึงตามมาทัน สัมมาอย่างไรก็สัมไป เปลี่ยนแปรต้องรับกรรมแน่ <coughs> ซ้ำไปอย่างนั้นโกหกมารดากระโถกรรมตามทันสายของที่มันว่าหาบฟางมาจึงขาดสะบั้นหล่นทันตาปาที่หาบมาจึงผ่านเต็มดิน ฝ่ายลูกชายก็ตกใจนะผวา สายของปลามาขาดหมดสิ้น จึงรีบเก็บปลาที่หล่นพานเต็มดิน ไอ้สายตะคองบ้าบินนี่มึงมาขาดทำไม หรือเป็นด้วยแม่อีแก่นาชลามาพูดมาจาก็น่าทลากถากไทย รีบเก็บปลา แล้วคันไหลหาบปลา ออกไปกะต่อนางมารดา ฝ่ายว่าแม่ แลเห็นเป็นปลาคิดนะว่าขึ้นมา อนาถเสียสิ้น จึงก้มหน้า น้ำตาไหลรินคิดแล้ว ก็สิ้น ในหัวใจ แม่ถาม ว่าปลาดูสิยังตอบเป็นปู นี่หรือลูกกู โกหก แม่ได้
เราจะถามอะไรนักหนาเนี่ย
เสียแรงแม่รัก
แม่ ลูกถามแม่
ห่วงดังดวงใจ ที่จะได้ว่าพึ่ง ลูกยากเมื่อยามลูกเล็ก
ดีขึ้นไหม
ลูกเล็กแม่อุตส่าห์เฝ้าเลี้ยง
แม่ถาม
ถนอมกล่อมเกี้ยง เลี้ยงลูกมา ปลาซิวนะปลาสร้อย ปลาซิวหัวปลาสร้อยแม่คอยอุตส่าห์
ตามมันรอบ
สอนกุ้งหาปลา ให้ลูก ได้กิน เคย ไม่เล่าคุณโยมท่าน ทั้งหลาย ลูกหญิง ลูกชายฟังไว้เถิดนะ เราเป็นลูกท่าน มันกตัญญู เมื่อท่านเลี้ยงดู ว่าเรามาเมื่อยามท่าน ชรา ให้เลี้ยงท่านตอบ หลายคนบอกเอาไว้ตรงเพลง
แล้วเจาะอย่างนี้นะไม่ต้องเลื่อนนะ ตรงนี้
เท่านี้แหละโยมวันเนี้ย เหนื่อยจ้ะ ก็ขอขอบคุณญาติโยมที่เข้ามาติดตามก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะโยมนะถือว่าเป็นการซ้อม
คติ
ก็คติเตือนใจในวันนี้นะโยมเกี่ยวกับการหาปลาคือบิดามารดาเนี่ยท่านเลี้ยงเรามานะเราก็ควรจะเลี้ยงท่านตอบ ในยามที่ท่านอยู่เนี่ยเราก็เลี้ยงท่านด้วยกาย ส่วนในยามที่ท่านตายหรือว่าจากเราไปก็เลี้ยงท่านทางวิญญาณ ญาติโยมบางคนในสมัยนี้บางคนพ่อแม่ตายทำบุญทีเดียวโยม ครบ100 วันหลังจากนั้นไม่เคยทำบุญให้พ่อแม่เลย เราควรจะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับอย่างไร คือไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามที่เราทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นะทำด้วยจิตที่ดี เจตนาที่ดี อิทังเมญาตินังโหนตุ ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้ จงอุทิศให้กับบรรพชนบุพการีบิดามารดาของเรา นี่แหละเราก็จะไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใคร ขอเจริญพร
มันก็